เอาละครับทีนี้ผมมาสู่ในส่วนของสิ่งที่เราหลายๆคนอาจจะมีคำถามนะครับไม่เคยแต่งเพลงเลยทำยังไงดีนะครับหน้านี้เนาะผมอยากจะบอกว่าจริงๆผมว่าหลายคนนะครับมีประสบการณ์ร่วมกันเนาะเคยไหมครับที่เวลาเข้าห้องน้ำนะครับแล้วเราฮัมเพลงต่างๆที่อยู่ในหัวบางครั้งก็เป็นเพลงที่เราชอบถูกไหมครับแต่บางครั้งเราก็ฮัมเมโลดี้ หรือฮัมบางอย่างก็เป็นเรื่องเป็นราวไปแต่ เราจะรู้สึกว่าเมโลดี้นี้เราชอบจังเลยนะครับหรือเมโลดี้นี้เรารู้สึกมันโดนใจนะครับ เมโลดี้พวกนี้ครับมันคือดนตรีที่มันอยู่ในใจเราอยู่ในหัวนะครับดังนั้นสิ่งแรกที่ดนตรีเนี่ยมักจะเกิดขึ้นมาเพลงมักจะเกิดขึ้นมามันจะเกิดจากเมโลดี้ <laughs> ขออภัยเมโลดี้ที่อยู่ในหัวเรานะครับดังนั้นเนี่ยหลักๆเลย สิ่งแรกนะครับคุณทำได้เลยก็คือ มันเป็นเพลงที่เกิดจากการแต่งจากการร้องเมโลดี้นำก่อนนะครับคุณจะเป็นจะต้องฮัมเมโลดี้นั้นเนี่ย ฮัมไว้เรื่อยๆเพราะคุณชอบถูกไหมครับฮัมไว้นะครับ แล้วก็ มาจดไว้เป็นภาษาเขียนภาษาเขียนยังไงอย่างเช่นฮือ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 สมมุติอย่างนี้นะครับคุณก็ฮออือฮือฮออือฮือไม่โทฮือฮออือฮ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 ืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะต้องถูก จดเอาไว้ก่อนให้เราจำได้แล้วเราก็ท่องไปเรื่อยๆนะครับแต่ปัจจุบันเราก็มี อัดเสียงใช่ไหมครับหรือว่าจะตั้งกล้องแล้วก็ ทำเมโลดี้นี้ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราเนี่ย จะได้เก็บเมโลดี้นี้เอาไว้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะมานะครับฮัมไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นเพลงเป็นท่อนต่างๆนะครับแล้วสุดท้ายก็จะมาเป็นการจัดทำเพลงโดยการแต่งคำร้องนะครับใส่คำร้องเข้าไปนะครับแล้วก็ ใส่คอร์ดเข้าไปนะครับจนสุดท้ายกลายเป็นเพลงหนึ่งเพลงได้นะครับแต่ว่าการฮัมนะครับการทำทำนองต่างๆเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเนื้อร้องนะครับเราจะต้องเป็นเนื้อร้องที่ มีความหมายด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะขอไปพูดทีหลังนะครับแต่อย่างน้อยสรุปหน้านี้นะครับคุณจะรู้ว่านี่คือ การสร้าง เพลงจากเมโลดี้ที่น่าจะ จำได้แล้วก็ทำกันได้ดีที่สุดนะครับอันนี้แบบแรกนะฮะเดี๋ยวไปดูแบบต่อไปเลยครับ